แรกๆว่าได้จะพูดอะไรพูดเลยนะว่าหนูไม่รู้บอกได้ทุกวันนี้ว่าไปยังว่าย้อนกลับมาคืนมัด
มันต้องแกะนะ แก ก็บอกขึ้นเนี่ยหนูแก่วิชาขึ้นก็บอก
เออพอเบาไปผมก็เลยแบบเฮ็ดงานผมก็ต้องทำใจผมยืนเฉยอยู่เบาๆดีกว่า พอเบาไปเขาหยอดมาอย่างเดียวก็ จุกอย่างเดียวก็เลยเฉยอยู่ เลือกที่เบาๆดีกว่าอย่างนี้นะ
บักท้ายยูทูบมันสิแล้วงานมันกูสิเฮ็ดแนวกิน
เห็นเลยยังวะ
เอาเลยได้คนหัวนี่เจ้าเกะกะวะนี่เพราะว่ามันอันนี้มันบ่สุกข่อยก็เลยนั่งเคลียร์ยืนเคลียร์อยู่จังซี่แหละคันข่อยปล่อยนี่ก็ไหม้เลยนี่ ข่อยก็เลยยืนเกลียร์อยู่
จุดแก๊สเตานี้เร็ว
เชฟเตานี่
โอ้ยเจ้าอยู่กันใส่อะไรอยู่ไปเลยเจ้าเจ้าหน้าว่าเด็ก
ๆโอ้
เขาบอกอยากได้แบบเอ็นกรอบๆก็เลยยืนเกียร์อยู่นี่คันเช่าเกียร์ก็ถือว่าไหม้ทันทีเลย
แมว ตะหลิวเนี่ยในสารพีอ่ะ
นี่ก็ดำแล้วดำอีกอยู่
มันแบนๆมีป่ะ
ต้องถอดใส่น้ำมันเอ้ยต้องถอดใส่แป้ง
โอ้ย
ท้าย
ไอ้ที่เป็นโปกๆอ่ะ
บั้นท้ายเป็ดซุปแป้งทอด
บ่เอานั่นละมันน่ะโปกโลกกันน่ะ บ่แม่นนั่นนั่น ใส่สูทน่ะ น้ำไปซื้อมาอยู่อันนึงอ่ะ
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดตูดเป็ด
มีแค่นั้นล่ะเบิดแต่พี่นั่นล่ะมีแค่นั้น
เอารสดีมาใส่มันหอมจังเลยนี่
ก็ดีอยู่นี่
มันก็ออกมาดูนะ โอ้นี่อยู่นี่กูโม่จักทุกคน
โทษครับโทษครับ
อร่อยทุกรส อร่อยทุกเมนู เพราะมี
รส
ซื้อรส <laughs> รสดี เพิ่มความอร่อยทุกเมนู
ให้มันหอมเฉย
ว่าไปนำแม่สิถ่ายคลิปเนี่ย โฆษณาไปนำแม่น่ะ โฆษณาให้แหน่ว่าไปนำ
เชิญชวนมากินลาบเป็ดเด็ด
ลาบเป็ด
จาก หนุ่ม จันทร์
จะเปิดแก๊สขึ้นมาจากแก๊สมันออกมา มันแสบตา
โอ้ย
ก็จะกระปิดชุดเลย แก๊สน่ะพอแก๊สมันออกมามันแสบตา
นะครับสำนี่แหละ
เพราะว่าแก๊สมันมีออกมันก็เลยแสบตา
แต่มันสุกแล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่กรอบไง
สุกก็แหละแต่มันบ่กรอบ มันบ่แตกกะย่านะเดี๋ยวสิเคลียร์ให้ดอก
เกือบมื้อนี้เนาะอาจารย์ เกือบเฮ็ดซูชิไปขายอยู่บล็อกเนาะมื้อนี้เขาถิ่มฟรี
เชฟสารคาม
โอ้น้ำพี่แห้งของเขาอ่ะ เนี่ย
เป็นบางครั้ง
มันคือเก่าอ่ะติ
เออกันร้านกุ้งเขาใส่กับว่าแฮะ
มันเศร้ามากไปเหมือนกันเศร้าเรียน
อันนี้สิเฮ็ดหยังก่อน
เห็ดลาบ
เป็นลาบ มันเป็นอีหยังเนื้อบ่
เออ
เนื้อสันเป็ด สันเป็ดก็เงียบ
มันเป็นหยังนะเป็นหน้าอกมันบอก
บอกเนื้อน่องเนื้ออกมันน่ะล่ะ
เนื้ออกเนื้อน่องเนื้ออกเนาะมันก็น่ากินเนาะยังตอนนี้ยังบ่ทันสุกเนาะ
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วนะขี้ออกมาน่ะนะสินะ
ปิดไฟปิดไฟ
วันนี้ก็ขั้นตอนการปรุงเนาะวันนี้เนาะสุกแล้ว
เออ ยังละบัด
ใส่ไป
น้ำปลา
ใส่ อันนี้
ปลาอยู่ข้างล่าง
แป้งนัวแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อีกหลัง
น้ำปลา
อันนั้นหั่นผักไปนั่น
น้ำปลาหนึ่งคันจอง น้ำปลานะใส่น้ำปลานี่คือเชฟ
เนี่ยมันจะรุดโค้ง อ๋อ
สอง
เอานัดเอานั่นมาไหม
สอง สองจองเนาะ
ไอ้ยังก่อน บังหน้าไหม
มังนาวเอามังนาวสดบ่อ๋อมังนาวสด
โอ้ยสวดแล้วเนาะบังหน้ามาจากเมืองเพชรพุ่นนี่นี่
มังนาวท่านได้มังนาวสดอยู่
ถูกเลย นวลละ 7 บาทนวลละ7
ท่านเปิดซิ่ง
บาทนี่นี่ลูกละ7 บาทนะจะบอกไว้ก่อนนะมะนาวเนี่ย
บ่ เออมังนาวลูกละ 7 บาทนะนี่นี่นี่มังนาวลูกละ7 บาทนี่
ดูผิวอ่อน เออ มะนาวเมืองเพชร
มังนาวกำแพงเพชร
เมืองเพชร
เมืองเพชร
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ เมืองที่รวยที่สุดในประเทศไทย
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
อืม ลองลงมากับอ่างทองตัว
อ่างทองบ่ ลองลงมาคืออ่างทอง นี่บีบไปโหลดใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใช่หน่อยกระสมตัวใช่หลายกระสมตัว
นี่ โอ้น้ำก็หลายหลายโอ้ ยอดหลาย
โอ้
สมราคาอีหลีวะนี่นี่นี่ผักนี่คือผัก เทลง เชฟเฮาเนาะนี่คือเชฟ
แต่จริงอะว่าจะไปโซ่เฮ็ดโซ่อยู่ข้างนอกแล้วฝนมันตก
ไหน
บ้างหมอไว้แล้วก็พึ่งต้นหอมโรยใส่เลย
โอ้น่ะ โคตรแซ่บ โคตรแซ่บ
ตายกินก็ยังไม่อยากจำอยู่
จับเข้าปาก
เออ
บั้นท้ายเป็ด ตูดเป็ด ก้นเป็ด ว่าสุดท้ายกะก้นเป็ดคือเก่าหั้นแหละ
ใช่ล่ะ ซอนซิม
ซอนซิม ซอนใดก็ได้ แซ่บ เบิ่งสีหน้า แซ่บ ลองชิม โอ้ย ยังบ่ได้เปรี้ยวเนาะ ใส่บักนาวนี่ ส้มบ่พอ ส้มบ่พอ
โอ้โห น้ำเยอะจริงๆ น้ำเยอะจริงๆ ข้าวคั่วนะ ไม่ใช่ชูรสนะเนี่ย ที่ใส่ไปอ่ะ
สีคือกันซื่อๆ
ฮะ
สีคือกันซื่อๆ
ซิมน้ำ ลองซิมน้ำเบิ่ง โอเคไหม แต่กูว่ากินนี่พอดีแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิตัดไปตอนกินเนาะบัดนี้เนาะ